คะรับกาแฟไหมคะกาแฟร้อนๆค่ะ
นะผม พานบายสีทอง9 เศียร <laughs>
กาแฟกาแฟกาแฟ
สี
กาแฟค่ะ
อุ่นๆตอนเช้าครับผมอุ่นๆตอนเช้า
อุ่นๆตอนเช้าค่ะ
สวัสดีครับขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง Mayday Story นะครับผม
วันนี้เป็นสาวบาริสต้านะคะ <laughs> พอดีจะเอาไปเสิร์ฟ ให้พี่ๆที่มาทำบายศรีนะคะวันนี้ เป็นทีมทำบายศรีที่เมย์จำได้ว่า มาทำทุกปีเลยนะตั้งแต่องค์ปู่ปาริจิตอยู่ที่กกอก แล้วก็พอดีเคยคุยกับ ทางคุณป้าอยู่ว่าคุณป้าเนี่ยคือจะทำทุกปีตั้งใจจะทำทุกปี ตอนนั้นก็เลยแซวว่าองค์ปู่ย้ายมานี่ถ้าองค์ปู่ย้ายไปที่อื่นอีกเนี่ยจะตามไปไหม คุณป้าบอกว่าตามไป
แกก็ตามมาเนาะ
คุณป้าบอกตามไป
ใช่พี่จำได้ว่าเมย์เคยถามในคลิปอยู่
ใช่
กล่าวว่าถามแบบแซวๆอะไรเงี้ย
ใช่ค่ะ
ว่าแกคงไม่มาหรอกเพราะว่าไกลแต่สรุปว่าก็คือแกเดินทางมาอยู่แล้วไง
อืม
อยู่นี่อยู่นั่นอยู่ไหนเนี่ยแกก็ไปตามปกติ
อืม
ด้วยถือว่าเป็นคนที่ศรัทธาในพญานาคเนาะ
ใช่
ศรัทธาพญานาค แต่ว่า FC คือว่าท่านเนี่ยเป็นคนที่ทำอยู่แล้ว แล้วก็ทำหลายที่ไม่ใช่ทำเฉพาะที่ปู่ปาริจิตอย่างเดียวแต่ทำหลายที่
ใช่ เป็นคนที่ศรัทธาพญานาค
ทำเป็นความเชื่อ ศรัทธาพญานาคก็ไปทำในสถานที่ต่างๆนะครับ
อือหือ
แล้ววันนี้เนี่ยพี่เข้าไปดูก็เห็น มีพิเศษด้วย เป็นพญานาค7เศียรสอง เขาเรียกว่าอะไรนะ นึกไม่ออกว่าจะเรียกสรรพนามว่าอย่างไร
อืม
มี พญานาค7เศียร2แล้วก็มี9เศียร1สีทอง
อืม
เดี๋ยวไปดู ไปแล้ว บาริสต้าของเรา
<laughs> ไม่รู้ว่าพี่เขาจะกินกาแฟกัน ไปค่ะ
เตรียมตัวนะครับเดี๋ยวไปดูกันว่าพานบายสีของคุณ พี่เพิ่นเป็นยังไงนะผมเป็นยังไงบ้าง
ไม่รู้ว่าพี่เขาจะกินกาแฟกันไหม แต่เอามาเสิร์ฟไว้ก่อน
นี่นะฮะ พานบายสีนะ FC นี่พานบายสีทอง9 เศียรนะผม
กาแฟไหมคะ กาแฟไหมคะรับกาแฟไหมคะกาแฟร้อนๆค่ะ
พานบายสีทอง9 เศียร
กาแฟกาแฟกาแฟ
สี
กาแฟค่ะ
อุ่นๆตอนเช้าครับผมอุ่นๆตอนเช้า
อุ่นๆตอนเช้าค่ะ กาแฟไหมคะ
สถานที่ก็สวย
ค่ะ
นี่เจ้าของนะผม สัมภาษณ์ได้ไหม
<laughs>
ขอบคุณค่ะได้ค่ะ
ปีนี้ก็ยังมาตามปกติเนาะ
ค่ะ
ครับผม รบกวนแนะนำตัวอีกนิดนึงแล้วกัน ว่า
เอา
มายังไง
เอาชื่อเล่นเนาะ
ครับผมพี่
อ่า ชื่อปูค่ะ
ปูเนาะ
ค่ะ ชื่อปูค่ะ
พี่ปูคือทำบายศรีให้กับพ่อปู่ปาริจิตทุกปีเนาะ
ค่ะ ทำมาทุกปีตั้งแต่ขึ้นปู่เป็นปีแรก
ปีแรก
ค่ะ เพราะว่าน้องชายกับน้องสะใภ้เป็นคนนำมานะคะ
อืม
คือว่า เออ ช่วยทำเนาะ เพราะว่าหนูทำอยู่แล้วไง
ครับ
เออ หนูกับย่านี้ทำประจำอยู่แล้ว ทีนี้แกก็เลยว่า เออ ทำให้หน่อยจะไปถวาย
อืม
อืม แล้วก็พอทำมาแล้วก็มาเรื่อยๆ แกก็มาของานของแกธุรกิจของแกนั่นแหละ
ครับ ครับ
เออ ทีนี้ชีวิตครอบครัวมันก็เริ่มดีขึ้น
อืม
นะคะ เริ่มดีขึ้น เริ่มมองเห็นเป็นรูปเป็นร่างจากที่เราล้มลุกคลุกคลานมาตลอด ทีนี้ก็ดีขึ้น
ครับ
ณ ปัจจุบันนี้ดีขึ้นมากค่ะ
อืม
ค่ะ
แต่ว่าทำบายศรีนี่คือทำหลายที่ใช่ไหมครับ
ค่ะ
หรือ
รับทุกที่ค่ะ
ครับทุกที่อยู่แล้ว
ค่ะ
โอ้
รับทุกที่ ถ้ามีนี่ก็แล้วแต่
ครับ
อ่า อะไรนะ ผู้ว่าจ้างเนาะ
ครับครับ
อ่ะ พูดไม่ค่อยเก่งเท่าไหร่
ก็
เออ
ก็ ปีนี้ก็มาแล้วก็จะมาทุกปีเนาะพี่เนาะ
ค่ะ ประสบผลสำเร็จมาทุกปีค่ะ <laughs> ยังแซวกันอยู่ว่า
<laughs>
เออ ปีนี้ได้10 ล้อมาปีหน้าสงสัยพ่วง
<laughs> ขอบคุณครับ
<laughs> ค่ะ ขอบคุณค่ะ
ครับเดี๋ยวโอเคเดี๋ยวหมามันกวน นี่นะครับผมก็ พี่เพิ่นทำบายศรีทุกปีปีนี้ได้10 ล้อ ปีหน้าอาจจะได้พ่วงนะครับผม <laughs> ธุรกิจสำเร็จ เนี่ยเป็นพานบายศรีเขาเรียกว่า สรรพนามเรียกว่าอันหรือว่ายังไงครับผม บัลลังก์อ๋อ บัลลังก์นาคนะครับผม นาคเจ็ดเศียร บัลลังก์นาคเจ็ดเศียร แล้วก็บัลลังก์นาค เก้าเศียรนะครับผมนี่ เออ มีทีมแอดมินน้อย <laughs> แล้วก็มีพานนะผมมีพาน เดี๋ยวก็ไปตั้งข้างบนนะครับจะสวยงาม สวยงาม สำหรับบายศรี ของ ลุงพลป้าแตนก็เสร็จแล้วนะผม เสร็จแล้วก็ผ่านไป7 วันก็มีการเก็บ และตอนนี้ก็คือ มีพานบายศรีของคุณพี่ชื่อปูนะผมมาตั้ง
ไปโรงพยาบาลเลย ไปโรงพยาบาลตายที่ผ้ามืออยู่อันน่ะ โรงพยาบาล อ้าวลูกค่อยเกิดมาตั้งอยู่ที่เกิดอยู่นี่83เข้ามา
เออ
83เด้อ
สวัสดีพ่อเย
แล้ว 83
เออ ตาอยู่หลังบ้าน
3 ปีแล้วมานี่ปีใหม่นี่
เอาสนใจแต่ว่า
ตาย 15มื้อ
หมอบอกว่าตายนี่แหม
มาตายดีแล้ว
ตายอีหลีนี่ตายจังไหน
ตายนี่จะไปถามที่บ้านเขา เก็บเม้นเครื่องเม้นของพุ่นหรอก
โอ้
เมียนเฮียนน่ะบ่
เออ
ไปฮอดเมียงบาดาลบ่ติ
เพื่อบาดาล
แล้วเพิ่นว่าจังได
พ่อใหญ่พ่อหยังแหน่
ก็เพราะพญานาคแล้วปู่พญานาคก็เบิด รอดรอดรอดรีเอ็ดเป็นคนก็เป็นคน
อืม
ฝันบอกพ่อใหญ่คือเจียง
ตายอยู่ว่ะ
ตายเตี้ยมเลย
โอ้ตายอยู่โรงพยาบาลเพิ่นหรอกจักยามใดแล้ว
พี่น้องมีอะไรหรือเปล่าตอนพ่อใหญ่ตายไปรู้สึกว่าจังไหนตอนสิตายเป็นจังไหนเอ้า
บัดเมื่อตายมันมีเมื่อสุดแล้ว มันม้อยไปเลยนะมันมีเมื่อเลย
โอ้โห กี่ปีแล้วตา
เออ
กี่ปีแล้ว
83 ตาเขา83
83ฮะนี่
83
ตอนพ่อใหญ่อันเป็นว่า
เหตุ
เอาตาเล่าตอนไปเจอ
ตายนั่น
ว่าตายมันกันมากกัน มานี่ก็ได้หลายปีแล้วเนาะ4-5 ปีแล้ว
อ๋อ4-5 ปีแล้ว
เออผ่านมาเนี่ย
โอ้
ตายมาได้4-5 ปีแล้ววางสี่เถอะ
เออ
ตอนตายนี่พี่น้องเมียนเฮียนไม่ถ่ายได้ของสี่บ่
ป้ายเขาที่คัดเมนแล้ว
โอ้
เขาฮอดขี้คานเมียนพุ่นติ
โอ้ครับ
เอา เว้าคักเว้าอยู่นี่เขาลงแล้วตัวนี้
เขาเกิดที่เขาลงแล้วแต่ในเขาแต่มันยังอยู่โรงพยาบาลกู
เครื่องเขาลง อืม
ตาย
อ๋อ
บอกคันให้เข้าโอ้
อยู่โรงพยาบาลพี่น้อง
สอเสีย
บอกคันให้
ตายอยู่โรง
อยู่โรง
บ่ทันเอาออก
พยาบาล
พยาบาล
มาแต่ว่า
เข้าใจบ่
อ๋อ
คุณหมอการันตีแล้วว่าเสียชีวิต
อ๋อ
แล้วตอนนั้นตารู้สึกยังไงตอนที่ มีความรู้สึกไหม
ไม่รู้เลย
ไม่รู้เลย
บ่รู้เรื่อง
แล้วก็ฝันดิเป็นฝันไป
บ่เจ็บบ่ปวดยัง
ก็ฝันไปเลยล่ะติ
จักปั่นไปเรื่อยแล้วไม่เมื่อได้ว่าก่อนจะขึ้นมักรู้เมืองบาดาลนะ เพิ่นก็เอาไม้ให้กิน ขึ้นตาขึ้นมาสิเขายาเขาฉีดยาให้มันหลายมื้อเรา
อืม
เขาฉีดยาแล้วเขาจะเข้าร่างไม่ได้เขาบอกเพิ่นบอก
อ๋อกันฉีดยากันเน่าแล้วมันจะเข้าไม่ได้สิ
เออ
อ๋อ
พญานาคเพิ่นบอกนะ
อืม
ครับครับ
เขาเมืองร่าง
จักมือก็
15 มื้อ
โอ้โห
15
15 วัน
15 มื้อ
แบบว่าใส่น้ำเกลือไว้เลยนะใส่เครื่องหายใจไว้จะ
โอ้มัน
เสื้อเครื่องหายใจไว้เสื้อเขาฟังเขาบอก
เที่ยวออกมาแล้ว
กัน
ก็โคม่าเหมือนเราว่า
ครับ
โคม่า
ถอดก็ตายอะไรประมาณนี้
แต่ว่า
อ๋อ
มีแต่ไอ้ชีพจร
แม่น
นี่
บอ
เขาว่า
ยังไม่ถึงขั้นฉีดพูดง่ายๆเนาะ
มาเอ็กซเรย์บางนึกกับตัวตนตัวพ่อนะ ไม่มีอะไรเลยตาลมไม่ลมหายใจก็ไม่มี
เออ
อืม
แต่คนอ่อน
คนอ่อน
ชีพจรเต้นต่ำ
อ่อนมาก
อ่อนมาก
ตาพูดเรื่องไปบาดาลหนูสนใจบาดาลมากกว่า
เมืองบาดาลเป็นยังไงบ้างตาที่ไปเจอ
เมืองบาดาลกับเหมือนบ้านเรานี่แหละมีทางรถทางเรือ
เอาตาเอาตั้งแต่เริ่มต้นตั้งแต่ตารู้สึกเลยตาไปยังไงมายังไงก่อนตาเล่าเป็น step หนูจะฟัง
เออเออ
ตั้งแต่ลงทีแรกเลยตาเป็นยังไงเล่าเลย
แต่ลงที่แรกมาเมื่อนะ
อืม
ว่าลงฮอดเมืองบาดาลเขาก็ฟื้นตัวมาคือเป็นคนธรรมดาเลยบ่
FC
ไปย่างไปย่างมาเขาก็ถาม จะเข้าไปเรื่องเมืองบาดาลนี่ ชีวิตกง รับ ประตูเขานะ นี่จะทองคำทั้งหมด
อืม
กะสิเมียนอยู่ตัวกันมาทองคำกันนั่น
<coughs> ทองคำ
มีทองคำด้วย
อืม
เมียงทองคำ
เออทองคำที่มีเน่านี่เขาว่าที่มีเน่านี่ตา ที่มีเน่าเป็นนั่นเป็นยังที่มีเน่าเป็นทองคำได้ท่านเขาบอกให้นะ เจ้าไปจะได้บอกเฮาไปจะได้
ได้ของดีมาบ่
บ่ได้เอา
ห่วยบ่ได้เอาบ่
ไม่เอา
บ่ได้บอกว่าไผเลยบ่
ไม่เอาสักอย่าง
ครับ
ได้พูดอะไรกับใครไหมอยู่ในนั้นน่ะ
เรากับปู่ชีวกเป็นหมอโรงพยาบาลใหญ่
อืม
อยู่เมืองระดาเนี่ยปู่ชีวก
ปู่ชีวก คนหัวลูกโอ้โห
โอ้
เอาว่าไงเนี่ยปู่ชีวกอ่ะ
ฮะ ปู่ชีวกเพิ่นก็เว้า ไปขึ้นไปขึ้นไปหลานภาษาตั้งแต่เฮาเนี่ย
ครับ
ญาติเขาซีดยา
อืม
มันหลายวันแล้วภาษาเขาเอานะ
เรียกหลานด้วยเรียกหลานด้วย
คือมันจะมีรอด
เฮียนปู่ได้เป็นหมอเฮียนได้เป็นหมอธรรมบ่จ้ะอยู่เฮียนนี่
ฮะ
อยู่เฮียนได้เป็นหมอธรรมนักธรรมอหย่างบ่
ก็มี
ธรรมดาเลย
ธรรมดา
มันก็แปลกนะปู่ชีวกเรียกหลานเนี่ย
ปู่ชีวก
อืม
ปู่ชีวก
เรียกหลานนี่ก็
โรงพยาบาลนะ
เอ้า
เอาอัน
ตาอยู่หลังบ้านนี่มื้อนี้
เอาก็อยู่
เออ
อันนี้
บ้านเพิ่นอยู่ข้างหลังนี่ครับปกติเพิ่นบ่ได้ย่างมาเด้
อืม
มื้อเพิ่นบ่เคยเห็นเพิ่นย่างมาเทื่อ
แท้มื้อนี้ได้ข่าว
มื้อนี้มื้อแรก
บ่ได้ข่าวหยังวันนี้มันเป็นวันเกิดเจ้าของซ้ำวัน
ครับ แต่ว่านี่เป็นที่ อ๋อวันเกิดปู่บ่มื้อนี้ อ๋อ คือตาแกอยู่หลังบ้านเรานี่แหละที่ดินติดกันเนี่ยแต่แกไม่เดินมานะ
แต่ว่าช่วงก่อนเขาไม่สบายไงครับ
ใช่ใช่ใช่
ไปโรงพยาบาลเทพไปเทพมาไปโรงพยาบาลก็ขี่แต่รถน้ำลุนะ
ใช่
ลูกไปยังไม่ได้ไป ไปแล้วไป ย่างมา
อ๋อวันนี้วันเกิดตา
ลูกหลานเพิ่นก็คักเลย
วันเกิดตา
พอดีมื้อนี้มาถวายบายศรีใหญ่ครับ
นี่